พุทธวจนะทำวินัยจากพุทธโอษฐ์คำตัดสอนของพระพุทธองค์อะไรคือเดรัจฉานวิชามหาราชอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราม์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือ ทำนายอวัยวะทำนายตำหนิทำนายลางดีลางร้ายทำนายฝันทำนายลักษณะทำนายหนูกัดผ้าทำพิธีบูชาไฟทำพิธีเบิกเว่นเวียนเทียนทำพิธีซัดแกลบบูชาไฟทำพิธีสัดดรรำบูชาไฟทำพิธีซัดข้าวสารบูชาไฟ ทำพิธีเติมเนยบูชาไฟทำพิธีเติมน้ำมันบูชาไฟทำพิธีเสกเป่าบูชาไฟทำพลีกรรมด้วยโลหิตเป็นหมอดูอวัยวะดูลักษณะที่บ้านดูลักษณะที่นาเป็นหมอปลุกเสกเป็นหมอผีเป็นหมอลงเลขยันคุ้มกันบ้านเรือนเป็นหมองู เป็นหมอยาพิษเป็นหมอมะเร็งป่องเป็นหมอรักษาแผลหนูกัดเป็นหมอทายเสียงนกเป็นหมอทายเสียงกาเป็นหมอทายอายุเป็นหมอเสกกันลูกศรเป็นหมอทายเสียงสัตว์อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพรามบางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือทายลักษณะแก้วมณีทายลักษณะผ้าทายลักษณะไม้พลองทายลักษณะสัตราทายลักษณะดาบทายลักษณะสอนทายลักษณะธนูทายลักษณะอาวุธทายลักษณะสตีทายลักษณะบุรุษ ทายลักษณะกุมารทายลักษณะกุมารีทายลักษณะธาตุทายลักษณะทาสีทายลักษณะช้างทายลักษณะม้าทายลักษณะกระบือทายลักษณะโคอุตส่าทายลักษณะโคทายลักษณะแพะทายลักษณะแกะทายลักษณะไก่ ทายลักษณะนกกระทาทายลักษณะเฮียทายลักษณะตุนทายลักษณะเต่าทายลักษณะมารุกะอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธ,ธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือดูเือกยาตราทับ ว่าพระราชาจากักยกออกพระราชาจักไม่ยกออกพระราชาภายในจักยกเข,ข้าประช,าาราชาาิดพระราชาภายนอกจกักถอยพระราชาภายนอกจักยกเข้า<ถ>ประชิดพระราชาภายในจักถอยพระราชาภายในจักมีชัยพระราชาภายนอกจักปราชัยพระราชาภายนอกจักมีชัย พระราชาภายในจักปลาชัยพระราชาพระองค์นี้จักมีชัยพระราชาพระองค์นี้จักปลาชัยเพราะเหตุนี้เหตุนี้อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือปามามบางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธ,ธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรฉาวิชาเห็นปานนี้คือํำนายว่าจักมีจันทรากาช จะมีสุริยคลาดจะมีนักกษัตริย์คลาดดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จักโคจรถูกทางดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จักโคจรผิดทางดาวนักกษัตริย์จักโคจรถูกทางดาวนักกษัตริย์จักโคจรผิดทางจะมีอุกาบาตจะมีดาวหางจะมีแผ่นดินไหวจะมีฟ้ารองดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ และดาวนักษัตริย์จากขึ้นจากตกจากมัวมองจากกระจางจันทรกราชจากมีผลเป็นอย่างนี้สุริยกราดจากมีผลเป็นอย่างนี้นักกษัตริย์กราดจากมีผลเป็นอย่างนี้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์โคจรถูกทางจากมีผลเป็นอย่างนี้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์โคจรผิดทางจากมีผลเป็นอย่างนี้ ดาวนักษัตย์โคจรถูกทางจากมีผลเป็นอย่างนี้ดาว <dilemma> นักษัตย์โคจรผิด <vanity> ทางจะมีผลเป็นอย่างนี้มีอุกาบาตจกมีผลเป็นอย่างนี้มีดาวหางจะมีผลเป็นอย่างนี้แผ่นดินไหวจกมีผลเป็นอย่างนี้ฟ้าร้องจักมีผลเป็นอย่างนี้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักษัตย์ขึ้นตกมัวมองกระจ่าง จักมีผลเป็นอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราม์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยจัทวาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือทํานายว่าจักมีฝนดีจักมีฝนแรงจักมีอาหารหาได้ง่ายจักมีอาหารหาได้ยากจักมีความกษม จกมีภัยจับเกิดโรคจับมีความสำราญหาโรคไม่ได้หรือคำนวณเลิกยามคำนวณดวงชะตาจับยามแต่งกาบโลกยาศาสตร์อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพรามบางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธ,ธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือ ให้เลิกอ,อาวาหะมงคลให้เลิกวิวาหะมงคลดูเลิกเรียงหมอนดูเลิกยารางดูเลิกเก็บทรัพย์ดูเลิกจ่ายทรัพย์ดูโชคดีดูเคราะห์ร้ายให้ยาผดุงคันไร้มนให้ลิ้นกระด้างไร้มนให้คางแข็งไร้มนให้มือสัน่นไร้มนไม่ให้หูได้ยินเสียง เป็นหมอทรงกระจกเป็นหมอทรงหญิงสาวเป็นหมอทรงเจ้าบวงสวงพระอาทิตย์บวงสวงเท้ามหาพรหมไร่มวลพ่นไฟทำพิธีเชิญขวัญอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพรามบางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเรดอรานวิชาเห็นปานนี้คือ ทำพิธีบนบานทำพิธีแก้บนไร่มนขับผีสอนมนป้องกันบ้านเรือนทำกระเทยให้กลับเป็นชายทำชายให้กลายเป็นกระเทยทำพิธีปลูกเรือนทำพิธีบวงสวงพื้นที่พ่นน้ำมนรดน้ำมนทำพิธีบูชาไฟปรุงยาสำรอบปรุงยาทาย ปรุงยาแก้ลมตีขึ้นเบื้องบนปรุงยาแก้ลมตีลงเบื้องล่างปรุงยาแก้ปวดศีรษะหุงน้ำมันหยอดหูปรุงยาตาปรุงยานัดปรุงยาทาให้กัดปรุงยาทาให้สมานป้ายยาตาทำการผ่าตัดรักษาเด็กใส่ยาชะแผล พุทธวจนะหมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิดเดระฉานวิชาหน้าที่สองถึง6